มีสามร้อยชีวิตกับมาทั้งสามร้อยชีวิตนี่นี่
มาเบิดสุด
มาเบิดรถบัสหนึ่งผุนโรงเรียนนี่
มันยังบ่ได้เสียเปรียบ
บ่ได้เสียเปรียบว่าซั่น
ตัว
มีส่วนร่วมด้วยกันว่าซั่น
เฮ้ยวัยรุ่น โอ้
กูบ่มีเงินได้มึง
พี่น้องเอ้ยขอสาธุยกก่อนตา เปลี่ยนตำนานนิทานเก่า กองขอน้อยค่ะแม่เจ้า เพิ่นเคยเว้าเล่ากันมาคืนนี้นั่นลูกขอเว้าเล่าใหม่ กองขอใหญ่ขาลูกน้อยคอยให้ท่านรับชมบ่เหมาะสมผิดพลาดเพียงใส่สำเนียงเสียงสังวาขั้นเขินขาดตกหล่นบาง ขอทางท่านโปรดอภัย ด้วยหัวใจดำร่งหมั่นเพื่อสร้างสรรค์ผลงานใหม่ กองเขาใหญ่ขาลูกได้ เป็นไดน่ะโปรดรับชมสแล้ว
มีแม่ลูกคู่หนึ่ง มีลูกชื่อว่าลิลลี่ ลิลลี่มีเพื่อนสนิทชื่อว่าลูซี่ ทั้งสองอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ พอถึงฤดูเอ้ย ลิลลี่มีธุรกิจที่ประเทศไทยคือเก็บค่าเช่าแผงที่ตลาด พอถึงฤดูทำนา ทั้งสองก็กลับมาบ้าน
Hello Thailand.
ฉันชื่อลิลลี่
ส่วนสันชื่อลูซี่ค่ะ
สตะ เสื้อที่ฉันแต่งมาในวันนี้ ฉันได้แรงบันดาลใจมาจากเจมิ่ง
ไม่เห็นจะสวยเลย
อุ้ย ไม่เป็นไรฉัน มั่นใจอยู่แล้วล่ะ
ข่อยว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากเมียพอแม่
เจมิ่งร้องเพลงได้ ฉันก็ร้องได้เหมือนกันนะ ไปร้องดีกว่า
เต้นเนาะ
หากบ่มีอาย คือ อเก่า ใจเหงา บ่ลืมไว้วาง ชีวิต อาจคนร่วง สิ้นแรงใจ
เออ
จบ
เอาวงนี่ล่ะไปวัดพระเหลาปีหน้า
โอ้ไม่น่าสนุกเลยอ่ะ อะไรกับเธอเนี่ยอ่ะไม่ลงไม่ร้องแล้ว ไปเก็บค่าเช่าที่ตลาดกันดีกว่า
หลังจากนั้นลิลลี่กับลูซี่ก็ไปเก็บค่าเช่าแผงที่ตลาด
นี่หล่อนฉันมาเก็บค่าเช่าแผงอ่ะ
เอาตาบักฮูบ่จ้า
ไม่ฉันต้องการมันนี่
ว้ายขายก็ยังขายบ่ได้เงินก็บ่มีก็ยังสิมาเก็บค่ะ เอาไป เอาไป
อุ้ยนั่นในสิ่งตัวนี่
ร้าน อุ้ยร้านนัดเลสซิ่ง จ่ายค่าเช่าแผงมา
เฮ้ยอะไรหรอ ครึ่งลาค่ะ ครึ่งล่าค่าบ่ได้บอก
ว่าได้ดอก
อู้อีหยังดอก เอาบักนัดไปแทน
บอต้องการเงิน
เอาเงินไป
ถามก่อนว่าขายอย่างนั้นคือสวด ขายน้ำมันหมูหรือขายน้ำกระท่อมนั่น
เฮ็ดกูเฮ็ดอ่ะ
นี่หล่อนไม่ต้องลี้ฉันหรอก ฉันเห็นแล้ว
กูเห็นอยู่ได้กูเห็นอยู่ได้
ไม่ต้องรีบ่
มาจ่ายค่าเช่าแผงมาเร็วๆ
แต่ละมือยังขายของบ่ได้อยู่ เงินมา
มีเท่าไหร่จ่ายมาเท่านั้น
เอาไป
นี่เธอเก็บตังค์ไว้
โอ้ เป็นตะล่ำตะลุ่ยเนาะ
ว้ายผู้ชาย นี่เธอ ร้านนี้ไม่ต้องเก็บค่าเช่าหรอกนะ
งาน ได้นิสัยคุณนำไก่มาเต็มๆเลย
ก็ว่าอย่างนั้น มีแต่คนหล่อๆเนี่ย เร็วๆขอแชทขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ เร็วๆหน่อยค่ะ มาแล้ว ไม่อยากไม่ให้เงินผู้ชายเหรอ นี่นี่ฉันให้เอง ใครโทรมาขัดจังหวะเนี่ย เอาไม่
นั่นแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลอีแม่ไม่อีหยัง
อยู่ไส
คือบ่เมื่อเฮือนเมื่อซ่าน
กำลังรอผู้บ่าวอยู่
โอ้ยมึงตายแล้วนะผู้บ่าวนั่นบ่
ว้าย ว่าได้ละเด้
มาเบิ่งควายให้แม่แน่นี่สิไปเฮ็ดธุระนี่
มี ควายอยู่ใสละแม่
ว่าแต่อยู่ทงหน้ากูวะ
โอเคแม่
เออมาเบิ่งควายให้แม่นำ
โอเคแค่นี้ล่ะ
คุ้ยก็หลายโตแฮง
แม่นี่ก็ได้ จะแม่นให้ลูกมาตากแดดเด้
ตายเลย
ไปเข้าไปไล่ควาย
พูดให้มันชัดๆนะลูก
ไปเร็วๆออกไปควายนี่ก็ได้
ปาดคุ้ยมีแต่ตัวใหญ่
ควาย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  ไปไป ควายควายนี่น่ารักมาก
ๆคุ้ยโรงเรียนนี่คือตัวใหญ่ใช่ไหม
นี่เธอเธออยากฟังเสียงควายไหม
อยากจริง
มาเดี๋ยวฉันให้มันร้องให้ฟัง
โอ้ยไปหาสุดมาแต่ใสเขียวแดงนี่ไหม
พัดใหม่ครับ
มา ฟังกันดีกว่า ควายตัวที่หนึ่ง
กูแง่
ง่วยลูกคุ้ยได้นี่
อุ้ยสงสัยควายเด็ก
เออเออ
ควายตัวที่สอง
แง่
อุ้ย อันนี้มันน่าจะหลงแม่นะ
ว่าอย่างนั้นเหรอ
ควายตัวที่สาม
พูด
อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ควายหมูร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ย
จริงจริงจริง
ควายตัวสุดท้ายตัวที่สี่
ใช่
อุ้ย
ไม่อยาก
อันนี้ควายหลอกดา
ใหญ่
ไปไปไปกินหญ้าไป อ่าช่วงบ่ายๆนี้ฉันก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วนะเนี่ย
กระเทยเลี้ยงควายมาถามแต่ซื้อควายซื้อบ่ได้นี่
เดี๋ยวฉันให้แม่ฉันเอาข้าวมาให้นะ เดี๋ยวโทรหาก่อน ฮัลโหลอีแม่เฮ็ดธุระแล้วเหรอบอก
ฮัลโหล แม่เฮ็ดธุระกำลังแล้วมีอีหยัง
เออดูกระมูนี่หิวข้าวหิวเขาวท้าแม่เอาเขามาให้นี่
เออเออถามแม่ข้าวหนึ่งแม่เฮ็ดธุระพ่อแต่แล้วเดี๋ยวแม่ออกไป
โอเคแม่ฝ่าฝ่ามาเด้อ
เออเออ
ปะเธอไปนั่งที่โพนกันดีกว่า
ห่วย
ๆคืออะไร
โอ้ หมองอื่นมีนางมานังนั่งโพนมาสั่น
โพนก็คือภูเขาน้อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง แม่ก็ยังไม่เอาอาหารมาส่ง
โอ๊ยแม่จะไม่นานมากค่ะเถอะเด้
ตกข้องตายเลยวูจัก
เขาวก็บ่ยังได้กินนี่หิวข้าว
กดเงินดิจิตอลอยู่มันได้ออกก็ต่อแถวไก่
เวลาผ่านไปสามชั่วโมง คุณแม่ก็มาถึงแล้ว
เอ้ยเอ้าแม่มาแล้วตัวนี้ เจ้าเป็นจังไหนเจ้าคือมาซ่าแท้แม่
ห่วยแม่กะมาสาตัว
เป็นหยังเหรออีแม่
เบิ่งแน่นี่ แม่เกิบขาดนี่
ว้ายตายแล้ว
เอาเกิบไปส่อมให้แม่แน่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข่ามาให้ก่อนหิวเข่า
เออเอาเอาเขาไป
เอามาเอามา
เอาเอาพากันกิน
ปาดกองเข่าใหญ่
เอากะหิวเข่าวคนว่า
ไปไปกินกิน
เอาผ้ากันนั่งกินดีๆ
อ่ะอิ่มแล้วแม่
ใส่แม่เบิงกินหลายอยู่บ่เอ้ามึงพากันกินหน่อยแท้
เอากะหนูอิ่มแล้วหนูกับหมูนี่กำลังไดเอทอยู่ได
เอ้าเขาเอิ้นว่ากินซ้ำนี่สะบ่
เอาเขาแม่แข็งกะแข็งข้าแขวพอแล้ว
เขาโบอุ่นได้นี่
มึงสิเกณฑ์หรือบ่เกณฑ์
ก็กินแม่
มึงเห็นบ่นี่กูถือหยังนี่
ไม่แก่ขี่
ตอบกวนกูบ่กูให้มึงตอบไหม
ไม่คาดแม่
มึงสิกินหรือบ่กิน
ก็กิน
บ่กินมึงตายบ่กินมึงตายอุ้ยลูกแม่ขอโทษ
ว่าพวกตลาดก็ดีใจใช่ไหม
เร็ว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 หาตำรวจก่อนว่า
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
คือว่าไม่เห็นฆาตกรรมอยู่หน้ามีกลิ่นค่ะ
ครับอย่างนี้ครับ
โอ้ออปชั่นคือหลายแต่โรงเรียนนี่
ได้ผู้ก่อเหตุครับ
นั่นค่ะ แม่นายลิลลี่ค่ะ
อ่า ผู้เสียชีวิตครับ
นายลิลลี่นั่นเอง
ผู้หมวดไปจับมัน
ให้ตำรวจกินข้าวให้มันเบิดก่อนนั่น
เอ้า หัวหลุด เขาจะมานำกูบ่สู ผมปลอมเอาใส่ขึ้น จับมัน
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ่ยว่าสาวแม่ห้างดังไม่ดาวที่เดียอีนี่คือสงสารน้ำดีแต่เที่พี่ต้องการพ่อเลยถึงจะ จะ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 เอา จะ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 อีกรอบจะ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  จะจะจะรถใดนะมาไล่คนกระดาษสาวน้ำมันบ่อพังดังทางน้ำมันบ่อห่างสักกระทอได้ดอกเบี้ยพวกชีวิตกลับมา แท้เลย
หัวหลุด